โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมคาบาวนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการปั๊ม อี พี Skill ในช่วง Closed Beta ให้ไวที่สุดนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ โอเคเลยก่อนอื่นขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราว้าไปที่เมืองบัดดี้ไอนะครับ โอเคว้าไปเลย อ่า เราให้มาที่ เอ็น พี ซี Archermit ตรงนี้นะครับ หรือ เอ็น พี ซี ยานั่นเอง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ผิดตัว อ่ะ เปิด Magic Shop นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะ อ่า มันจะมีแหวน จี ห้า จี หก จี เจ็ด นะครับ ก็คือแหวนบวก อี พี Skill นะครับ ให้เลือกไปที่ จี เจ็ด เลย วงละ สามแสน นะครับ ก็ให้ซื้อมาทั้ง สี่ วงเลยนะครับ ก็จะได้บวก อี พี Skill ยี่สิบ นะครับ โอเค อ่า ในส่วนต่อไปครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ในรูปปีกเนี่ย สิทธิประโยชน์ พรีเมียมนะครับ คลิกลงไป ไปที่การปรับแต่ง ตรงนี้เราจะมีน้ำยา อี พี อยู่ สาม แบบเลยนะครับ จะมี Super Plus แล้วก็ Skill อี พี นะครับ ตรง Super นี้จะเพิ่ม Skill อี พี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Plus จะเพิ่ม อี พี Skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสีฟ้านี้ Skill อี พี อ่า โอเค เพิ่มหนึ่งได้สูงสุด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ให้เราเลือกซื้อ ผมแนะนำเป็น หนึ่ง วันนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น หนึ่ง วันพอนะ เก้าสิบ วันมันเยอะไปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เลือกเป็น หนึ่ง วัน แล้วก็เลือกตรงนี้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด สองร้อย เพชรนะ ตรงนี้ผมใช้ไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ใช้ก็กดใช้ตรงนี้เลยครับ สองร้อย เพชร ซึ่งเรื่องเพชรตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ทุกวันก็จะแจกเพชรอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ อ่า ไม่ต้องกลัวหมดนะ ช่วงโคเมต้าใช้เต็มเหนียวนะครับ อ่า โอเคครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมตรงร้านค้าอีกสักนิดนึงนะครับ อ่า เรามาที่ตรง อ่า พรีเมียมนะครับ แล้วก็มาที่ Accessory นะครับ อ่า นี่ ลูกบาศก์อันนี้นะครับ ก็เพิ่ม อี พี Skill บวก สิบห้า นะครับ อย่าลืมมาซื้ออันนี้ด้วยนะ อ่า นี่ก็จะสามารถเพิ่มค่า skill ได้อีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ อ่า ลูกบาศก์นี้นะ สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ให้มาที่เมนูนะครับ อ่า มาที่เมนูนะ แล้วมาที่ความสำเร็จครับ อ่า ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีฉายาบวก อี พี Skill นะครับ สูงสุดถึง แปด เลย เรามาดูตรงส่วนตรงนี้นะครับ อ่า แสดงฉายานะครับ แสดงฉายาคือ ถ้าเราใส่ฉายาอะไรไปแล้วแต่นะครับ มันจะไม่โชว์ stack นะครับ มันจะโชว์แค่ชื่อฉายานะ อ่า ตรงนี้ที่สำคัญเลยครับ นี่ stack ฉายาที่ใช้ คือถ้าเราต้องการใช้ stack เช่น stack อี พี Skill เนี่ย ให้เราเอามาใส่ฉายาตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะ เราจะได้ stack ตรงนี้ผมใส่บวกแปดไว้นะครับ โอเค อ่ามาในส่วนต่อไปนะครับ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือข้างๆเพื่อนนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่มันจะมี Platinum Buff นะฮะนี่กดลงไป อ่าตรงนี้ระดับเลือกระดับครับให้เลือกเป็น unique นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเลือกไว้แล้วนะ แล้วก็เลือกไปหนึ่งวันตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่ของผมเหลืออยู่ห้าชั่วโมงนะครับ อ่านี่หนึ่งที่นะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง ก็คือที่จุดหมายนะครับ มันจะมีของแจกนะไปที่คลังกิจกรรม อ่าจะมีเม็ดถั่วเนี่ยนี่เม็ดถั่วนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะใช้ได้หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งชั่วโมงนะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยว่าเราว่างกี่ชั่วโมงแล้วก็กดใช้ไปนะครับ อ่านี้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ส่วน ค่า อี เอ็กซ์ พี Skill ทั้งหมดนะครับ เราจะสามารถ ดูได้จากไหน ดูได้ตรงนี้นะครับ ไปที่ปีกนี่ นี่ แล้วก็ดู นี่ตรงนี้ เพิ่ม skill EXP พันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า จะเห็นว่ามันขึ้นอยู่ตรงนี้นะ นี่ อ่า แล้วก็มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายและ อ่า ทางเลือกสุดท้ายก็คือการซื้อชุด ในระดับ อ่า จี สี่ ขึ้นไป หรือชุด อ่า ระดับ Shadow Steel ขึ้นไป ถ้าเป็น War นะ ก็คือมันจะเป็นชุดบวก อี พี Skill อ่า เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ หาที่อุปกรณ์นะครับ นี่อย่างที่ผมซื้อมานะครับ ดาบ Warrior เห็นไหม จะบวก skill อี พี อ่าแปดเลยนะครับ ถ้าเป็นอาชีพอื่นมันจะบวกสูงสุดแค่สี่นะ แต่ว่า มันจะใส่สองข้าง อ่า ซึ่งวอลมันใส่ข้างเดียวครับ ก็ได้เปรียบหน่อย แล้วก็ ไปที่นี่ครับ เอ็น พี ซี นี่นะครับ นี่ เอ็น พี ซี ที่ขายของที่ตลาดนะ ที่ Buddy I เท่านั้นนะครับ โอเคครับ อ่า อย่างเช่นผมเลือกที่อาวุธนะครับ ตรง Weapon นะครับ ผมใช้ดาบใหญ่นะ ก็เลือกไปที่ Great Sword นะครับ แล้วก็มาช่องนี้นะ ช่อง อนี่ครับ ของผมจะเลือกไปที่ Shadow Steel นะครับ แล้วก็กดตกลง ช่องนี้มองข้ามไปนะครับ มาที่ช่อง Epic ครับ เลือกไปที่นี่ครับ Red Skill กดไป ตกลง นี่ครับ ก็จะเห็นว่า มีของบวก อี พี Skill นะครับ อ่า พวกบวกสองนี่ไม่ต้องไปซื้อนะ ถ้าเป็นวอลผมแนะนำให้ซื้อบวกแปดไปเลย ก็คือตรงนี้ นี่บวกแปด สิบสามล้านครับ บางทีผมเห็นว่าขาย สี่ห้า ล้านก็มีนะ จริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเงินครับ ช่วงคอมพิวเตอร์ใช้ได้ก็ใช้ไปเลย ไม่ต้องซีเรียสนะ ก็ให้ซื้อบวกแปด ถ้าเป็นอาชีพอื่นก็จะเป็นบวกสี่เนาะ สองข้างประมาณนี้ ส่วน Armor นะครับ ของผมจะเป็น Armor Suit นะครับ เป็นเกราะหนักนะ อ่า เหมือนกันเลย เลือกมาที่ On ครับ เลือกเป็น Shadow Steel ช่องนี้มองข้าม อ่า มาที่ Epic เลือกที่ Adept Skill นะครับ ปึ้งก็ให้ อ่า เห็นไหม ก็จะมีชุดบวก skill นะครับ นี่บวกสี่ ซึ่งแต่ราคาเวอร์มากนะฮะ <laughs> ราคารุนแรงมาก อันนี้ถ้ามันแพงไปไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นขนาดนั้น ขาดไปชิ้นเดียวก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ สำหรับอาชีพอื่นนะครับ ตรง R ตรง Armor นะ อ่าอย่างเช่นพวกอ่า Force Blade แล้วก็นักธนู แล้วก็อะไรกัน แล้วก็พวก Force Gunner อ่าพวกปืนอ่ะจะใส่ชุดอีกประเภทหนึ่งครับก็คือ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่านี่จะใส่ตรง Battle Suit ครับตรงนี้ ซึ่งอันนี้จะเขียนไม่เหมือนกันนะไปที่ All นะครับอันนี้ระดับที่จะเท่ากับ Shadow Steel ซึ่งนี่เป็นชุดเกราะแบบ อ่าระดับกลางนะครับ อ่าให้เลือกที่อารามิดนะครับ นี่ช่องนี้ข้ามไปช่องนี้ก็ไปเหมือนเดิมครับ อ่านี่ครับเลื่อนลงมา Adept Skill นะครับกดไป นี่เห็นไหม ก็จะมี บวก พี Skill เหมือนกันครับนี่บวกสี่ ราคายี่สิบล้านก็พอซื้อได้นะอันนี้ก็ไม่แพงนะครับก็ ถ้าใครซื้อได้ก็ซื้อเลยนะไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าแพงไปก็มองข้ามมันไปก็ได้ครับ ส่วนสำหรับ Blader Blader กับ Wizard จะใส่ชุดอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ อ่านี่เป็นเซตนี้นะ Martial Suit นะครับ อ่านถูกไหมอ่ะ Martial Suit ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ ไม่ <laughs> เป็นไรอ่าก็เลือกมาที่ตรงนี้ครับก็เลือกเป็นอาราบิทเหมือนกัน ปึ๊บ ช่องนี้มองข้ามนะมาที่ Epic แล้วก็เลือก Adept Skill ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดอ่าของ Blader แล้วก็ Wizard นะครับ อ่าไอ้ตรงบวกหนึ่งไม่ต้องไปซื้อนะแนะนำให้ซื้อบวกสี่เป็นอย่างน้อยอ่านี่นี่ ตรงนี้ก็อยู่ที่ราคาห้าสิบล้านอ่าถ้ามันแพงไปก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับอันนี้คือ เทคนิคเทคนิคนะเทคนิคในการปั๊ม อี พี Skill ให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมเห็น หลายคนนะครับคือไม่รู้นะผมมั่นใจว่า ตรงส่วน อี พี Skill เนี่ยอาจจะรู้แค่เรื่องแหวนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนของลึกๆแล้วอาจจะยังไม่รู้ทั้งหมดนะ อ่ะ เดี๋ยวมาพูดกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวาไปที่ทะเลทรายแล้วกันคนฟาร์มน้อยนะ เรื่องการฟาร์ม อี พี Skill นะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันตรงหุ่นฟางนะ อ่าหลายคนไม่รู้นะครับว่า ไม่ว่าคุณจะใช้ skill ระดับสูงแค่ไหนนะครับ E ค่า อี พี นี่จะขึ้นเท่ากันนะครับขึ้นเท่ากัน ไอ้ขึ้นเท่ากันนี่คือต่อการใช้ skill หนึ่ง skill นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเป็นอย่างนี้ อ่าตอนนี้ผม set skill ที่ระดับทานไว้นะครับ อ่ะ นี่เลย แบบแอนิเมชันช้าๆเลยซึ่งหลายคนอาจคิดว่า ใช้ skill สูง อี พี skill ยิ่งขึ้นเยอะนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆมันขึ้นเท่ากันนะครับแล้วก็นับเป็นการใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับซึ่งการเก็บวิธี อี พี skill ที่ถูกต้องในการในการฟาร์มหุ่นนะครับผมแนะนำให้เลือกเป็น skill ต่ำสุดเลยครับก็คือระดับ Novice เลยนะครับ โอเคเริ่มที่ skill ก่อนนะครับ อ่านี่ skill ที่ผมเซตไว้นี่ถ้าเป็นผมแนะนำนะให้เลือกเป็น skill เวทนะครับระดับ Novice ก็ให้เลือกมาสักสองอันครับอ่าเป็น skill ยิวอ่าเป็น skill ยิงเวทนะครับสองอัน ประมาณนี้ อ่า แล้วให้ดูหลอดนะครับอ่า สกิลอ่ะ ดูนะครับ ขึ้นไวไหม อ่า ขึ้นไวอยู่นะครับ จากที่ผมสรุป ตรงนี้มานะครับ อ่า ตั้งแต่คอม ตั้งแต่สกิลคอมไปถึงทานนะ เฉลี่ย หนึ่ง ชั่วโมงก็ประมาณ สิบ สิบห้า หลอดครับ ประมาณ สิบห้า หลอด เท่าที่ผมคำนวณมาให้นะ ตรงนี้ประมาณ สิบห้า หลอดนะ โอเค อันนี้คือการใช้ อะไรก็อะไรอ่ะ การเก็บ การเก็บ อี พี สกิลที่ถูกต้องนะครับ ต้องใช้สกิลแบบนี้นะ เออ เน้นเร็วที่สุด เพื่อจะได้ฟาร์มไวๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาใช้สกิลระดับสูงนะ ให้เลือกสกิลที่ต่ำที่สุดเลย จะได้ประหยัด mana ด้วย แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับ อ่า หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะ อ่า ผู้เล่นใหม่น่าจะยังไม่รู้เยอะเลยแหละ ซึ่งผมคิดว่าจะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วย อ่า โอเค ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็บอกเพื่อนต่อด้วยนะ โอเค สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับ ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม ใครที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ยังติดตาม ยังสามารถติดตามช่องทางอื่นได้นะครับ แม้กระทั่งเพจ Facebook อ่า TikTok นะครับ แล้วก็ Twitter นะครับ อ่า ให้คุณผู้ชมเลื่อนไปที่หน้าปกของผมนะครับ หน้าปกของผมนะ ด้านขวาบนนะครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆเห็นไหม มี Facebook มี Twitch แล้วก็มี TikTok ด้านบนอ่ะ ด้านขวาบนนะครับ ดังนั้นสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ สามารถไปติดตามกันได้เนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆ หรืออาจจะเป็น อ่า การไลฟ์ก็จะอยู่ที่เพจ Facebook ครับ อ่า หลายช่องทางนะ โอเค สำหรับใครที่เข้ามาติดตามผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ช่วงนี้การติดตามขึ้นดีมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ ไงสำหรับนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม จุ๊บๆนะจ๊ะ